สวัสดีครับทุกคน ผมติก TokenGaming นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้นะครับ ก็ทุกคนนะครับน่าจะได้รับข่าวดีกันไปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับสรรพากรนะครับได้ยกเลิกเรื่องภาษีกันไปนะฮะรายละเอียดเดี๋ยวก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้แล้วกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นข่าวดีแบบมากๆเลยแหละนะฮะก็ ผมจะบอกเรื่องนี้สักนิดนึงนะครับ ก็ ผมมองว่า เรื่องการปลดล็อกตรงนี้นะครับผมมีส่วนช่วยนะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายลงทุน แม้กระทั่งคนที่ไม่เล่นเองก็ตามนะ ผมมองอย่างนี้เลยนะครับว่า อย่างสายฟรีอย่างเงี้ยนะครับ คนที่เล่นมาเนี่ย บางคนอาจจะผลกระทบไม่มากนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับ ผมใครๆก็ต้องหวังถึงอนาคตทั้งนั้นนะครับ ผมว่าเหรียญเนี้ย มันจะไปได้ไกลแล้วมันจะไปได้เรื่อยๆนะครับ ผมนะทุกคนหวังอนาคตทั้งนั้นนะครับ ให้มันไปในทางที่แบบดีขึ้นดีขึ้นนะครับ แต่ว่าการปลดล็อกครั้งนี้นะครับ มันก็สามารถทำให้เหรียญของเรานะครับ สามารถ ไปต่อได้อย่างอิสระแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ มีความหวังผมหวังเลยนะครับว่าสักวันนะครับ ผมเหรียญของเราน่าจะไปติด1ใน3เลยก็ได้นะครับ อันนี้ ผม มองแบบ ในสิ่งที่ โปรเจกต์ที่คุณท็อปไว้ทำไว้นะครับ แล้วไหนจะเกมต่างๆที่กำลังเข้ามาไหนจะมีเกี่ยวกับการระบบเงินกู้นะฮะในเหรียญเยสนะครับ ที่ยืมไม้ดิจิตอลนะครับ ที่ผมเคยพูดกันไปในคลิปก่อนๆนะครับ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แหวกแนวมากนะครับ ผมบอกเลยนะครับเหรียญ Bitkub เรามีโปรเจกต์ดีๆที่แปลกใหม่แล้วแหวกแนวค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ <coughs> ก็ เรามารอดูกันแล้วกันนะครับนะฮะก็มันก็จะทำให้ประเทศไทยเราแบบผมมองถึงว่าเกี่ยวกับการพัฒนาคือประเทศเราก็ได้ดีแบบพัฒนาไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ย ไม่มีธุรกิจอะไรที่จะไปสู้อะไรกับ ประเทศอื่นเขาได้ใช่ไหมครับ แบบประเทศใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราก็เลยแบบ ผมก็มองว่าการที่เอาธุรกิจเหรียญดิจิตอลเนี่ยไปต่อสู้เนี่ย มันก็เป็นทางเลือกที่ดีมากเลยนะฮะ เราก็ คิดว่า ประเทศเราสู้ได้นะครับ เรื่องแบบนี้นะครับผมเราจะเอาอะไรไปสู้ครับ รถยนต์หรอหม้อหุงข้าวหรอแบบเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะเราก็มีเรื่องนี้เรื่องเดียวแหละที่เราสามารถสู้ได้นะครับ ก็เราก็มองไปไกลๆเลยแล้วกันนะครับ ว่าเหรียญเราเนี่ยมันมีโอกาส ขึ้นนะครับ ได้มากกว่าที่เราเห็นณตอนนี้แน่นอน โอเคแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะขอเข้าเรื่อง ไปที่เกมเศรษฐีนะครับ ทุกคนนะ <coughs> เกมเศรษฐีนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ผมจะขอเข้าไปที่กลุ่มนะครับ กลุ่ม Dice Kingdom นะครับผมตรงนี้นะครับ ผมผู้เชี่ยวชาญของกลุ่มนะครับ หรือคุณแป้นแลนนะฮะผมจะขอเป็นเครดิตของคุณแป้นแลนนะครับ ผมตรงนี้ผมขออนุญาต สรุปนะครับใน white paper ที่คุณแป้นแลนมาสรุปไว้ให้แล้วกันนะครับ เพราะบางคนน่ะไม่ได้อ่านหรอก white paper หรืออ่านแบบลวกๆนะครับ เป็นธรรมดานะครับ เราก็ไม่กล้าเราก็ไม่อยากจะอ่านแบบเยอะขนาดเป็น เกือบ100หน้าขนาดนั้นใช่ไหมฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเขาสรุปมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกาชาปองนะครับ การสุ่มของรางวัลนะฮะ ตรงนี้นะครับผม ถ้าเปรียบเสมือนง่ายๆนะครับมันคือระบบสอยดาวนั่นแหละครับเหมือนกับที่เราไปสอยดาวแล้วก็ชิงลุ้นรางวัลนะครับแบบจ่ายเงินไปแล้วก็ไปสอยดาวนะฮะก็ตู้หนึ่งนะครับผมจะมีไอเทมมาทั้งหมด 300,000 กล่องนะครับตรงนี้มีจำนวน 300,000 กล่องจำกัดพอดีนะครับทุกคนนะครับคือหมดก็คือหมดนะฮะนะตรงนี้นะครับ ต้องใช้เหรียญ KM ในการเปิดนะครับผมนะครับมีไอเทมดังต่อไปนี้นะครับผมก็เป็น SCP Token นะครับSCP Token มันก็เกี่ยวกับการเอาไว้ อัพเลเวลตัวละครนะครับผมเอาไปเป็นโคลนนิ่งดูดซับตัวละครซะส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับผมเป็นไอเทมหมวก ไอเทมติดมือนะครับผมก็คือเป็นพวกอาวุธนะครับทุกคนเข้าใจไหมถือแบบไม้ถือดาบอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ ตรงนี้นะครับต่อไปนะครับเป็นถ้าเป็นชุดสวมใส่นะครับผมมันจะเป็นการ สุ่มลอตโต้รายสัปดาห์นะครับผมโดยใช้ ticket นะครับมันจะเป็นคนละตู้เดียวกันนะทุกคนนะเรื่องชุดเนี่ย costume พวกนี้มันจะเป็นคนละตู้กับกลุ่มกาชานะจะเป็นรายสัปดาห์เป็นกิจกรรมนะครับอันนี้นะครับเรื่องชุดนะครับโอเคเราก็จะข้ามเรื่องชุดไปก่อนนะเอาเป็นตู้กาชาที่สุ่มได้นะครับที่มี 300,000 กล่องนะ เรามาดูกันนะครับว่า <coughs> มีเปอร์เซ็นต์การออกตามระดับ rare นะครับดังต่อไปนี้นะครับผม ก็ผมบอกได้เลยนะครับว่า มี300ชิ้นเท่านั้นนะครับ300 ชิ้นใน 300,000 กล่องนะครับที่เป็นของ SR คือของ rare ไว้ง่ายพวกหมวกที่เป็น cloud นะครับผมเป็นหมวกแบบปีกอะไรอย่างเงี้ยไอ้ที่ผมเคยเปิดให้ดูอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยก็ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู <coughs> นะครับ อันไหนนะแป๊บนึงนะครับไอเทม hat <coughs> ตรงนี้นะครับทุกคน ไอเทม rare ที่ผมพูดถึงนะครับมันจะเป็นลักษณะหมวก cloud นะครับผมหมวก Angel Hairband อย่างนี้นะครับพวกหมวกแมวเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ7อันใช่ไหมครับถ้าเป็นหมวกนะครับที่เป็นSR นะครับทุกคนนะครับมี Devil นะฮะ Devil Band นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไอเทมที่ประเทศถือล่ะ <coughs> มันจะมีอะไรบ้างนะครับมันจะเป็นพวกดาบ Star Wars เห็นไหมเอ้ยเท่นะครับผมบอกเลยดาบ Star Wars เนี่ย SR จะมีอยู่ประมาณ8ชิ้นนะครับผมที่เป็นอาวุธก็สรุปง่ายๆนะครับผมของพวกนี้นะครับระดับ SR นะครับจะมีแค่300ชิ้นใน 300,000 กล่องนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะเปิดได้คือมีแค่ 0.1 นะครับเอาง่ายๆคือต้องเปิดถึง โอ้โหไม่อยากนับละ <laughs> ถือว่าเข้าใจกันนะครับเห็นตัวเลขตรงนี้นะครับโอกาสที่จะได้นะครับแต่ฟังผมไว้นะครับทุกคน เกมไหนก็ตามนะครับ ที่ของได้ยากๆเงินได้ยากๆนะครับมันมักมีค่ามากนะครับทุกคนนะฮะถ้าใครได้มาก็เฮจริงๆผมก็ดีใจด้วยผมก็เลยมองว่ามันเป็นลักษณะเกม Ragnarok ในเมื่อสมัยก่อนนะครับ คือเราจะไปล่าการ์ดเนี่ย มันเป็นแค่ดวงทุกคนคิดอยู่แล้วเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวเราจะไปล่าการ์ดกันอย่างเงี้ยเล่นเองนะไม่ได้บอทนะสมมตินะคือแบบคุณจะไปล่าการ์ดเนี่ยคือคุณพูดไปแบบคุณตลกตัวเองไปอะคืออารมณ์ประมาณว่ามันจะได้การ์ดมาได้นี่คือต้องดวงจริงๆนะคือเราไม่ต้องคิดอะไรกับมันอะเราตีเก็บเวลไปอะถ้ามัน drop ก็คือดวงแต่ถ้าคิดจะไปล่ามันอะโอ้โห มันยากครับ เอาเป็นว่ามันได้เพราะดวงนะครับ ของพวกนี้ก็จะทำให้มันมีราคาค่อนข้างสูงมาก โอเค เราต่อที่ของ rare นะครับผม ของ rare จะได้มีโอกาส drop ถึง 800 ชิ้นนะครับทุกคน 800 ชิ้นใน 300,000 กล่องนะครับ ก็คิดเป็นร้อยละ 0.27 นะครับ ของ rare มีอะไรบ้างนะครับ <coughs> ของ rare นะครับก็จะมีเยอะกว่า SR นิดนึงนะครับ หรือไม่เยอะกว่าสิพอๆกันเลยทุกคน <laughs> ก็จะเป็นหนังสือนะครับผม ไอติม ดาบ กระทะ ไข่ดาวนะครับ โอ้ มีดาบ lightsaber สีเขียวด้วยนะทุกคน ก็ <coughs> มีอยู่ประมาณนี้นะครับ พอๆกันเลยนะ แต่ว่า SR ก็จะสวยกว่านิดนึง อยู่ที่สายตาเรามองนะฮะ ส่วนค่า status ที่บวกข้างหลังนี่เขายังไม่แจ้งนะทุกคน เรามาดู item hat ดีกว่านะครับ ของ rare ของ rare ก็มีพอๆนะครับ เยอะเยอะมีอยู่ประมาณ 7 อันใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7โอเคนะครับผมของ rare ก็จะมี coronet นะครับ มีหมวกแมวขาว มีเนี่ย orange fish hat พวกนี้นะครับผม Sunday Hat Joker ประมาณนี้นะครับผม แต่ก็มันก็สวยคนละแบบนะทุกคน แต่ SR มันก็จะดูฮารูฮารานะครับ แต่อันนี้ก็หรูหราหมาเห่านะครับของ rare นะครับผม <laughs> มันต่างกันตรงไหน โอเค แต่ก็ผมว่ามันจะต่างกันที่status ข้างหลังเนี่ยแหละนะครับ ก็มีโอกาส drop ถึง 300 ชิ้นนะครับ ใน 300,000 กล่องก็ใครได้ก็คือดวงนะครับผม อย่าไปซีเรียสนะทุกคนนะครับ ใครได้ก็คือดวงนะครับ โอเค <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ต่อไปนะครับ Uncommon นะครับผม 1,700 ชิ้นนะครับโหขนาดระดับกลางๆ แม่งยัง drop ยากเลยเห็นไหมทุกคนนะครับ ผมเลยมองว่าเกมนี้ผมชอบนะ อะไรที่มันทำให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ drop แบบดวงแบบ drop ยากๆเนี่ยมันทำให้ของมันมีมูลค่านะฮะ ก็มันมีอะไรบ้างนะครับเอาผมไปดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ Common นะ ก็สวยอยู่นะครับทุกคน มันก็เป็นของที่อ๋อมีจำนวนพอๆกันเลยนะครับ มีประมาณ 7-8 อันเห็นไหมฮะ เป็นหมวก hat เป็นหมวกประมาณพวกนี้นะครับ ทุกคนนะครับ <coughs> ถ้าเป็น item ถือล่ะ มันจะสวยไหม มีร่ม มีไม้ลูกชิ้นนะครับผม อ๋อ ทุกคนทุกคนนะจำนวนนะครับผมในเกมนะครับผมก็เขาจะระบุอยู่นะครับ จะมีจำนวนอยู่ 20 ชิ้นในเกมนะครับผมอ๋อมันมีจำนวนของมันอยู่นะครับ มันก็เลยจะทำให้ดูมันมีราคานะทุกคนนะฮะโอเคนะก็ถือว่า happy นะทุกคนนะฮะก็โอเคนะเอออ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อ Common นะครับผม อันนี้มีทั้งหมด 6,600 ชิ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ 2%ก็ยังยากอยู่ดีนะทุกคน แต่ก็ยังมีโอกาสได้นะ แต่ไอ้เจ้า3อันบนนี่คือดวง มันคือดวงนะครับผม อันนี้แหละครับที่ทุกคนอาจจะได้กันเยอะนะครับผม มันก็พอไปวัดไปวาได้ไหมครับ ระดับ common นะครับ ก็ได้นะครับผม เห็นว่ามีแบบอาวุธ มีดอกทานตะวัน มันก็พอโอเคนะทุกคน มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แต่ยิ่งยากยิ่งดีนะครับมีแว่นเห็นไหมครับ ระดับ common ก็ใส่แว่นกันไปก็สวยๆนะครับ ก็ ตามนี้เลยนะครับเขาน่าจะยึดหลักเกม Ragnarok มาแน่เลยนะครับดูค่อนข้างที่จะอยากจะทำให้มันเป็นมาตรฐานแบบนั้นนะฮะ และอย่างสุดท้ายนะครับผม SCP Token นะครับทุกคนจำนวนที่ drop ก็คือ 200,000 209,000 เอาง่ายๆ เกือบ6เกือบประมาณ 97% นะเอาง่ายๆนะครับมันเป็น SCP Token นะครับนะอย่างที่ผมบอกมันเอาไว้ทำอะไรนะครับผมก็เอาไว้อัพเลเวลนะครับเอาไว้ผสมตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ใครๆก็อยากจะได้อาวุธกันทางนั้นแหละนะถูกต้องไหมก็ เป็นกำลังใจให้นะสำหรับ นะครับสายลงทุนและสายฟรีนะครับก็มีโอกาสแหละแหมเราก็เน้นกิจกรรมกันไปนะครับสายฟรีนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมอ่านตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ <coughs> โดยสรุปแล้วโอกาสได้นะไอเทมเนี่ยครับมีไม่ถึง 4% นะครับผมเรียกได้ว่า rare มากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวอยากได้ Mage Hat อ๋ออันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ เพิ่มเติมนะครับข้อมูลเหรียญแต่ละเหรียญใช้ทำอะไรนะครับผม DK นะครับ DK นะ DK Token นะครับใช้ซื้อตัวละครโคลนนิ่งนะครับแล้วก็ดูดซับนะครับผมได้จากการทำฟาร์มซื้อขายนะครับมีการระบบทำฟาร์มนะทุกคน ต่อไปนะครับผม KM Token นะครับ ใช้ในการลงเดิมพันห้องนะครับผมแต่เราสามารถใช้คูปองเดิน คูปองแทนได้นะครับคูปองรายวันที่เราได้วันละ200อันนะครับเราสามารถใช้เดิมพันได้เดิมพันได้เสร็จเราได้เหรียญรางวัลอะไรเป็นบามาคองก็คือเหรียญ KM นะครับ <coughs> แล้วสามารถเหรียญ KM ทำอะไรได้เอาไว้เปิดกาชาปองอย่างที่ผมพูดนะครับผมมาสุ่มพวกนี้แหละนะฮะเติม HP ได้นะครับผม HP ก็คือตัวละครที่ สายลงทุนซื้อนะครับต้องเติม HP นะสายฟรีไม่ต้องมีนะครับสายฟรีไม่ต้องเติมนะครับ โอเคนะครับ SCP นะครับผมนี่ไงที่ผมบอกนะครับที่ทำการสุ่มกาชาปองตู้แบบนี้มานะครับพวกสุ่มหมวกสุ่มอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ใช้ในการโคลนนิ่งอัปเกรด ตัวละครนะครับผมหาได้จากการเปิดชากระปองกับการซื้อขาย <coughs> โอเคนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปอีกนิดนึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับหลายอ่ะแต่อย่างว่าแหละนะครับว่าลุงเต่าก็พูดมาแล้วนะครับว่าเขาจะเปิดกลางเดือนกุมภานะครับผมก็ กลางเดือนกุมภาวันพิเศษมันมีวันอะไรมันก็เป็นวันที่14กุมภาถูกต้องไหมครับผม <laughs> ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเปิดวันแห่งความรักเลยก็ได้นะครับผมทุกคนนะฮะก็เปิดมาพร้อมกับกิจกรรมกันเลยทีเดียวผมคิดว่านะครับเป็นไปได้สูง อ่ะ ต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับสายลงทุนที่ทำการ ไปซื้อสุ่มตัวละครพวกนี้มานะครับก็ทุกคนก็อย่าหวังกันมากนะครับมันก็มีตัวเกลือตัวไม่เกลือกันด้วยนะครับ <coughs> ทางนี้นะครับเป็นเครดิตของคุณแป้นแลนนะครับผมก็ เขาก็จะมาเปรียบเทียบแต่ละเผ่าแล้วกันนะครับว่าตัวละครมันดียังไงนะครับผม แน่นอนครับเดี๋ยวผมจะพูดเลยนะครับตัวโคอาล่านะครับก็คือตัวนี้นะครับ จะได้รับเงิน 50,000 นะครับผมตามจำนวนการ์ดที่เพิ่มเงินที่ถูกใช้นะครับผม แกะ <coughs> ก็คือตัวที่มีเขา2อันนะฮะ ใช้รับเงิน 70,000 นะครับตามจำนวนการ์ดแบ่งเงินที่ถูกใช้ ต่อไปแพะนะครับผมก็คือตัวนี้ ได้รับเงิน 70,000 ตามจำนวนการ์ดช่วยจ่ายที่ถูกใช้ ต่อไปหนูนะครับผมอันนี้ <coughs> น่าจะเป็นการ์ดเกลือนะฮะ เมื่อเดินผ่านผู้เล่นอื่นจะได้รับเงิน 50,000 นะครับ ผมคิดว่ามันก็ เดี๋ยวอ่านต่อนะฮะกระต่ายเกี่ยวกับนะครับ chain card เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แมว turn แมวนะครับ turn ตัวเองเมื่อมีเงินมากที่สุด จะได้รับเงินเพิ่ม 25,000 โอเคเขาก็สรุปมานะครับว่าผมมองว่า <coughs> โคอาล่าแกะแพะค่อนข้างพอๆกันนะครับ แต่หนู มีเงื่อนไขใช้ยาก โดยเฉลี่ย อาจจะมีการเกิดต่ำกว่าด้วย แต่แมวนี่โอกาสเกิดต่ำมาก <coughs> และจำนวนรางวัลค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับใบอื่น ต้องดูตอนเปิดเกมอีกทีว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะทุกคนนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ เกลือนะครับ2ตัวหลัง <coughs> ขออภัยนะครับ มันคือเกลือนะครับ ต่อไปนะครับผมเพิ่งทราบว่าการดูดซับตัวละครต้องใช้ ตัวละครที่มีจำนวน ดูดซับเท่ากัน อะไรเนี่ยเท่ากับความฝัน ตัวละคร4การ์ดพิเศษเลยกลายเป็น8ตัวแทนนะครับ ตอนนี้ ตัวที่อยากได้คือโคอาล่าแพะแกะ นะครับ มีการ์ดพิเศษ2ใบแรกคือการ์ดป้องกันยกเลิก ใบที่2นะครับ การ์ดเปลี่ยนเป็นลบการ์ดเปลี่ยนเป็นบวก อันนี้คือเขาก็สรุปมาแล้วนะครับ มันจะเป็นการ์ดที่ค่อนข้าง OP นะครับผม เป็นการ์ดค่อนข้างที่จะเป็นระดับ meta นะฮะ ตัวละครนะตอนนี้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โคอาล่าแกะแพะค่อนข้างที่จะ อยู่ในระดับที่ เก่งนะครับ เป็นระดับ OP Meta กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็มาพูดกันคร่าวๆกันก่อนนะครับ ผมจะมาค่อยอัปเดตเรื่องมารวบรวมทีเดียวเวลาผมได้ข่าวมาอันนึงนะครับ ผมก็จะขอเก็บไว้ก่อนแล้วผมจะขอรวบรวมมาพูดทีเดียวในคลิปหนึ่งไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เรามาลุ้นกันดีกว่านะครับ วันที่ 14 นี้นะครับ ตัวเกมจะเปิดหรือเปล่านะครับ นะฮะ แต่ตอนนี้นะครับผมทุกอย่างมันก็สดใสไปหมดนะสีเขียวนะครับผมสบายตานะฮะเปิดมายังไงก็สบายใจนะครับ เพราะว่ากราฟมันขึ้นสวยมากเลยนะทุกคนเห็นไหม ก็เรามารอดูกันดีกว่า โอเคแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยการอัปเกรดข่าวอันใหม่นะครับ อาจจะเป็นข่าวเรื่อง สามก๊กหรือว่าเกมคริปโตโรนิน เดี๋ยวผมอาจจะรวม2เกมนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันยังมีไม่มากนะฮะ ก็โอเคแล้วกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ